จะรอถึงว่าที่พี่จะมา พี่ จ๋าพี่จ๋า จงมาขอ พ่อ น้องก็รักพี่ อย่างสุดซึ้ง รักและคิดถึง จึงได้ รอ อย่ามา ร้องขอ คิดถึง อยู่เลย
เฝ้าแต่คิดถึงแต่มังคยอ รอวันที่เขาจะกลับมาสำนักดาบ
กันที่มาเป็นอะไรเหรอลูก
กันที่มาไม่ได้เป็นอะไรจ้ะพ่อ
ตั้งแต่ทุกคนแยกย้ายกันไป พวกเจ้านั้น ก็ยังไม่มีใครกลับมา แม้กระทั่งตัวเจ้าเอง ยังทำตัวห่างเหินจากพ่อเลย
ไปไว้ เป็นเวลาเดียวกับที่มังคยอถูกมังโปฟันมาล้มลงที่สำนักดาบราชครูมังสิงห์
ท่านครูครับ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นลูก
กระผมมังคยอ ถูกราชบุตรมังโปทำร้ายมาครับ
ทำไมมังโปถึงต้องทำร้ายเจ้า มีเรื่องอะไรกัน
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด คือ ราชบุตรมังโป กำลังตามกระผมมา กระผมต้องปกป้องผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่าแพรสยามครับ นางเป็น คนรักของกระผมมังคยอเองครับ
รู้ว่าแม่สยามเป็นคนรักของมังคยอเดี๋ยวตากันที่มาไร้อาจหน้า
พ่อฉันขอตัวนะพ่อนะ
กันที่มา กันที่มา เอาอย่างนี้
ได้โปรดช่วยศิษย์ด้วยครับศิษย์ไม่มีที่พึ่ง
กระท่อมข้างหลังบ้าน ยังมีกระท่อมเล็กๆอยู่
ท่านครู
เจ้าพาแฟนของเจ้าไปหลบเดี๋ยวตรงนี้ราชครู
สัญญากับศิษย์ก่อนว่าจะไม่บอกกับมังโป
จัดการเอง
ว่าศิษย์อยู่ที่ไหน
โครับปาก
ขอบคุณครับท่านราชครู
ลากวังขยอ